อันนี้เป็นเห็ดระโงกขาวค่ะ ดอกงามงามเลยพี่น้อง
ไอเย็นไปใส่
เห็ดระโงกนะคะ งามงามทั้งนั้นค่ะ เห็ดหัวตะขืนค่ะทางนี้ มาค่ะ ป้าดเห็ดดอกไข่บานนี้ไหมคะพี่น้อง เริ่มค่ะ ซ้ำฟ้ามือไก่อร่อย ดอกใหญ่เลย วันนี้สองดอกค่ะ โอ้สามผลต่อค่ะพี่น้อง ไปมาเป็นสองไหมลุง ไปสิดึงเอาสิเลยนะคะ ลองเผาผลเอาไปกะว่าได้กินบ่ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพอกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel คือเก่านะคะวันนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่สิบแปดกรกฎาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดทางเพชรบุรีนะคะวันนี้เข้ามาสวยๆแล้วค่ะ เขามากับมาเพาะเห็ดระโงกเลยนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดระโงกขาวค่ะ ดอกงามงามเลยพี่น้อง นี่เป็นดอกบานเพิ่นค่ะ
ล่องให้หนีล่อง ไอเย็นไปใส่
เห็ดระโงกนะคะ เราเรียกมาเห็ดนาแหลค่ะ นี่เป็นเห็ดดินหรือว่าเห็ดแปลงค่ะ นี่เห็ดดินค่ะ เห็ดกอแดงค่ะ
เข้ามาป่านี้เหรอ
เห็ดหนาแหลค่ะ แดดส่องตาพี่น้อง เห็ดดินค่ะ ขอมาหนีแม่พอเห็ดเผิงนำมาค่ะพี่น้อง เป็นมูเลยค่ะ
เพิ่งดอกหมากเหรอ
ตอนนี้เท้าแล้วค่ะ กอแดงค่ะ กอแดงค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดดินหรือว่าเห็ดแป้งขาวค่ะ ดอกนี้เป็นกีเห็ดไข่ค่ะ นี่เห็ดเขาไข่ค่ะ สามเลยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้สองอันนี้หนึ่ง งามๆนะคะพี่น้อง อืม อีกกีนึงค่ะ คุณค่ะพี่น้องอันนี้ ลองเห็นบ่ค่ะ งามหลายเด้พี่น้อง อันนี้น้อยอยู่ค่ะไก่สิพันเอาค่ะ มาพอเห็ดไข่หม่องนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ งามๆทั้งนั้นค่ะ เห็ดหัวตะขืนค่ะทางนี้ มาค่ะ เบิ่งกระตาเฮาไก่ได้พอกินแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ กี่พ่อแกงแล้วนะคะ งามๆค่ะ อันนี้กี่เห็ดหนาแหล่เด้อค่ะบ่แม่นกี่เห็ดไข่ เห็ดหนาแหล่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง ดอกบานแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดไข่คือกันค่ะ ดอกนี้ตุ่มๆนะคะ นี่ก็เป็นเห็ดไข่เด้อค่ะ เสียวได้ดอกนะคะ อันนี้มันเน่าแล้วพี่น้อง โอ้ เสียดายนะคะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง งามๆนะคะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดเผิงค่ะ เห็ดดินนะคะ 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 มีเห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ กี่เห็ดไข่ค่ะ เห็ดดินค่ะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง นี่ มันก็เห็ดไข่คือกันค่ะ ดอกแค้นแข็งค่ะ นี่แกว่ามันเห็ดระโงกแล้วค่ะเดี๋ยวไก่เบิ่งก่อนเด้อค่ะ ขาตันนะคะพี่น้อง น่าจะ นี่ก็เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง ป้าดเห็ดดอกไข่บานนี้ไหมคะพี่น้อง เริ่มค่ะ ซ้ำฟ้ามือไก่อร่อย ดอกใหญ่เลย วันนี้สองดอกค่ะ โอ้สามผลต่อค่ะพี่น้อง ไปมาเป็นสองเลยลุง เห็ดไข่จุ่มงามๆค่ะ หมองนี้มีสองดอกเลยค่ะ เห็ดไข่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะพอสุกดีๆนี่แหละ เห็ดไข่ค่ะ มีสองดอกเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นเห็ดไข่ค่ะ สูบได้อยู่เด้อพี่น้องเบิ่งมันนั่น แมงเจาะแตกขางนะคะ พี่น้องค่ะ เห็ดละโงกเหลืองค่ะ โอ้มีแต่เอาดอกงามๆเลยค่ะ แต่สิดึงเอาสิเลยเลยค่ะ ลองเผาเพิ่นเอาไปกะว่าได้กินบ่ค่ะ หกดอกเลยค่ะมองนี้ ลงค่ะ เดินไล่เติบเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ เห็ดแปลงค่ะ เฮามาจนว่าสุดป่าแล้วนะคะพี่น้อง สายแล้วค่ะมื้อนี้ แล้วก็ออกเมือบ้านกันค่ะ มื้ออื่นเราจั่งมาใหม่นะคะ เห็ดตะไคร้อะ อีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง มื้อนี้ไก่กับมานเห็ดไข่กับเห็ดระโงกนะคะ โอ้มีแต่ดอกงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ได้หน่อไม้เมียแกงหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่ไก่บ่ได้ถ่ายคลิปหรอกค่ะหน่อไม้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ